อังกฤษเนี่ยอังกฤษอังกฤษอังกฤษก่อน
มากดเลย อังกฤษก่อนนี่
นี่ไหนว่า
อยู่นี่ลายไหนอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
นี่ Nanning อยู่นี่
อยู่นี่อยู่นี่ Guangxi 大学
กวางสีนี่ Guangxi นี่ Guangxi Guangxi
ไม่ใช่ อันนี้ไป
หนึ่ง
railway station แล้วกดดีๆ
เอ้า นี่ไงก็กวางสี
นี่ Guangxi กดตรงนี้
ไหน
อ้าวไม่ใช่ เออ
ก็บอกแล้วขยายไปนิดนึง
ขยายดิ
อันนี้นี่เขาเรียกว่าลายหนึ่งก็กดคำว่าลายหนึ่งก่อนนะ
กดรายวันนะ
แล้วก็จะไปไหนไป Guangxi ก็
มาก่อนสิ
Guangxi มหาลัยอยู่นี่ กด Guangxi 59กด1
เอ
เห็นไหมโห
อ
ไปมาเยอะแล้ว เดี๋ยวสักครู่นะอ่ะสแกนไม่ทันละเรียบร้อยละ3 หยวนเรียบร้อย3 หยวน
ไปทีนี้ สแกนเรียบร้อยแล้วจ่ายเรียบร้อยอ่ะ
ตัวมาตัวมาตัวมา
นี่มาได้แล้วไป
นี่มาแล้วไป อ่ะนู่นนู่นนู่นไป
นี่ อันนี้ที่นี่เขาใช้แอปพลิเคชัน
นี่ไปอยู่นู่น
นานหนิง
นั่นนี่นั่นนี่
ที่นี่เขาใช้แอปพลิเคชันใช้นานหนิงคนที่นี่
คน นี่อันนั้นนิ่งที่นี่นะเดี๋ยวเราเข้าไปต้องตรวจเหมือนเดิมครับ
เข้าไป นี่นี่ก็เรียบร้อย กดอันนี้แล้วสแกน
ตรวจถ้ามีน้ำใหญ่เหมือนกันอย่าลืม
กดนะ